มาค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับครัวอุบลรัตน์จะบอกว่าวันนี้ขออนุญาตห้องแห้งๆค่ะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะมีฝนตกแรงมากทุกคนเรื่องลมเรื่องฝนพี่น้องคะเบิงตกยังไม่ถึงชั่วโมงนะแต่ว่าน้ำท่วมหน้าบ้านอุบลรัตน์ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะไม่เป็นไรไม่มีผลบรรยากาศดีๆแบบนี้เราก็ต้องทำอะไรแซ่บๆแซ่บๆกินนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นโอ้เจ็บคอ เจ็บคอทุกคนขออนุญาตห้องแห้งๆนะคะเด้อถ้าไม่ได้ยินหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะว่าฝนมันตกแห้งอีหลีวันนี้เราจะมาตำเล็บมือนางคุณนะคุณจานโจโก้ค่ะทุกคนเอ้ย ห่างหายกันไปนานนะเอาจริงๆเดี๋ยวเห็นอย่างก่อนอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาลวกเล็บมือนางไว้ก่อนนะคะ นี่อุ้ยหมอจะมาหน่อยแท้ละ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะทุกคนอู้ ล้น ไม่ล้นโอเคได้ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้แบบนี้สักพักหนึ่งก่อนนะคะจะมาตำเคียงก่อนเด้อค่ะ ใส่พริกลงไปกระเทียมลงไปนะคะพริกตามชอบเลย เอาเผ็ดๆเนาะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตปรุงเครื่องก่อนนิดนึงนิดนึงเพื่อความอร่อยนะคะ มันจะได้แบบว่า ตำง่ายๆว่าถับไปมันเป็นพริกแห้งเนาะ บ้านไหนฝนตกแน่พี่น้องเอ้ยอยู่นี่อันนี้เอาจริงๆเพิ่งตกนะทุกคนแต่ว่ามันตกติดต่อกันมาหลายมือแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตำข้างล่างมาเธอ นี่ ตำเลยค่ะอู้ ช่วงนี้งดใช้เสียง <laughs> ห้องแห้งไหลก็จะว่าเจ็บคออีกแล้วเนาะ เอาแค่นี้พอทุกคนตำบักพริกแค่พอแบบ <laughs> แค่พอยาวๆพอแค่นี้พอไปข้างบนจ้า มาเลย นี่เดี๋ยว สิมาใส่อย่างไรบัดนี้ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศงามงามทุกคนค่ะนี่ สวยมากมะเขือเทศสวยมากทุกคนเอาจริงๆว้ายว้าย เดี๋ยวต้องทีละเคิงทีละเคิง นี่มะเขือเทศงามมากค่ะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปใส่ลงไปหนึ่งลูกเลยนะทุกคน อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว อ่ะอันนี้ไม่เป็นไรทิ้งไปนะคะแล้วก็มะนาวตามสเต็ปบักนาวหน่อยหน่อยจังสิหน่วยเดียว โอ้ยเนาะ บาดใดกับบาดนั่นเอาโลด อุ้ยบักนาวแหม มะนาวเป็นเด้อนี่เด้อ แบบเปลือกบางบักคักเลย คิดฮอดคิดถึงกันบ่พี่น้องบ่ได้ถ่ายหลายวันหลายคืน โอเค มาแล้วเราจะมาเนกๆก่อนนิดนึงนะคะ นี่ ตึดตึด ตึด ว้าว ลมแรงมาก ลมแรงบอกค่ะทุกคนค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ อันนี้มันจะใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนิดนึง เพื่อความนัวนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาร้าอยากจะบอกว่าน้ำปลาแดกเรือซ้ำนี่แหละทุกคนค่ะ <laughs> แต่น้อยมากน้ำปลาร้าฉัน นี่ <laughs> มันหลุดมือ เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำกินสักหน่อยนึง นิดเดียวพอนะคะ นี่โอเค มันสินัวบอแบบนี้ เดี๋ยวต้องซิมก่อนต้องซิมก่อนวาย อร่อย โอเคเลย มาปะนี่มาสิมาเอาตัวนี้ขึ้น เดี๋ยวนะทุกคน หามุมก่อนหามุมก่อน นี่ว้าว อันนี้ล้างอย่างดีแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอ้ เยอะมาก เงียบปะ เงียบปะ นี่ ไปเอาไปใส่เลย เอาไปใส่ครกเลยค่ะ เดี๋ยวเอาอีกก่อนเอาให้มันเบิร์ดเอาให้มันเบิร์ด บอกย่างหลายหนึ่ง อันนี้เหมียวเอามาหั่นออกจากกันอีกนะทุกคนจริงๆมันเป็นตอนใหญ่กว่านี้เด้แต่ว่าถ้ามันใหญ่เกินเดี๋ยวมันจะบอลล้มปาก แนวอื่นแมนยูหลงง่ายๆอยู่หล่ะแนวนี้มันหัก มันบหลมเนาะ หมายถึงไอติม <laughs> มาบัดนี้ เขาสิบ่ตำเด้บัดเนี่ยเขาสิมาคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ อุ้ยทุกคนจะได้ยินเสียงเหมียวไหมอะ ลมมันแรงมากแล้วฝนก็ตกแรงมาก เอาเบาแข้งฝนไปบัดนี้เอา น่ากินเกิน น่ากินเกิน นี่เธอมาดู โอ้ ดูทุกคนค่ะ มันเป็นจะแสบค่ะเบิงโอ้ยไม่จะบอกพริก <laughs> ตลอดเลย เสร็จเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยว วันนี้เฮากะสิมาเทใส่จานนะจ้าเนี่ยจานสวยจานงามของเรา ไม่ใช่ตรงนี้แหละเนาะ หล่นบ่หล่นบ่เท่าไหร่ ว้าว เสร็จเรียบร้อยจ้าขออนุญาตชิมขออนุญาตชิมจ้าเดี๋ยว อะจึบอะจึบอะจึบอู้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 ต่อเนื่องต่อเนื่อง นี่ทุกคน ปาดคือหล่นแท้เธอ ขออนุญาตชิมนะคะทุกคนบ่ใส่มือด้วยเพราะว่าแสบมือค่ะ ไม่ใช้มือหยิบเนาะ ชน <laughs> โอ้ เธออร่อยมาก นิ่มมากเลย ชน แซ่บ